ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เชียงใหม่ตอนนี้ลดลงนะคะ ก็ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดผ่อนคลายมาตรการ เพื่อจะลดปัญหาผลกระทบกับประชาชน รวมทั้งผู้ประกอบการ และจะช่วยให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้ด้วยนะคะ ติดตามกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากเชียงใหม่ค่ะ คุณปัดคะ
ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่ที่ค่อยๆดีขึ้นครับทำให้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีคำสั่งอนุญาตให้ร้านอาหารที่อยู่ในเขต ห้า อำเภอนำร่องการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านได้ครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกทำให้บรรยากาศภายในร้านอาหารเป็นไปอย่างคึกคักครับ นักท่องเที่ยวและประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเริ่มออกมาใช้บริการร้านอาหารในพื้นที่ ห้า อำเภอที่มีคำสั่งอนุญาตให้ขายแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งบรรยากาศร้านอาหารแต่ละแห่งนะครับเริ่มคึกคักมากขึ้นหลังก่อนหน้านี้ซบเซาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และคำสั่งห้ามขายแอลกอฮอล์ของทางจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยการตรวจวัดอุณหภูมิลงทะเบียนและสอบถามประวัติการฉีดวัคซีนนะครับเป็นมาตรการที่ทางร้านทำอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งจำกัดผู้ใช้บริการไม่เกิน เก้าสิบ คนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับโดยทางผู้ประกอบการเล่าว่านะครับรู้สึกดีใจที่สามารถกลับมาให้บริการอีกครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าลงทุนมากเนื่องจากกังวลว่าจะมีคำสั่งปิดอีกหากพบการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งครับ
กังวลมากครับกังวลอยู่พอสมควรก็หนึ่งกังวลเรื่องเรื่องเชื้อโรคตัวนี้ด้วยว่ามีมีมีความรุนแรงแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายสองก็กังวลเกี่ยวกับอ่า ถ้าเราได้เปิดร้านแล้วอีกอีก ไม่กี่วันเราจะได้ปิดหรือเปล่าสิ่งที่กังวลตามมาครับ เพราะว่าหนึ่งเชื้อโรคก็เริ่มเข้ามาแล้วสองก็คือระยะเวลาในการเปิดร้านในการเตรียมการ เราก็เตรียมการพอสมควร ก็ระยะเวลาในการเปิดร้านก็กลัวจะสั้นนะครับ ที่กังวล
ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับดีขึ้นอย่างต่อเนื่องพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนเป็นวันที่สองในรอบสองเดือนพร้อมย้ำการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอนุญาตเฉพาะ ห้า อำเภอนำร่องท่องเที่ยวนะครับและต้องผ่านการประเมินโควิด free setting แล้วเท่านั้นครับ
ร้านไหนที่ยังไม่ผ่านการประเมินอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งดำเนินการไม่งั้นก็จะถือว่าเป็นการผิดต่อคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนการจำหน่ายสุราก็จะมีเวลากำกับไว้นะครับว่าจำหน่ายได้เวลาไหนบ้างแล้วก็การดื่มสุราในร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มก็อนุญาตเฉพาะร้านที่ผ่านมาตรฐานโควิด Free Setting และก็อยู่ในห้าอำเภอนี้เท่านั้นนะครับ
<laughs> ด้านพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าระบุว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในสังกัดภูธรภาคห้าเข้มงวดคำสั่งดำเนินคดีกับร้านอาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาที่ได้รับอนุญาตนะครับและฝ่าฝืนไม่ได้ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตลอดจนดำเนินการกับร้านอาหารที่ลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางจังหวัดซึ่งจะทำอย่างเคร่งครัดครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่มีการพบผู้ติดเชื้อ เก้าสิบห้า คนครับมีผู้ป่วยรักษาหาย สามร้อยสาม คนและเสียชีวิต สอง คนครับ นอกจากนั้นนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีโรงเรียนที่ได้รับอนุญาตให้ทำการเปิดทำการเรียนออนไซต์ได้นะครับบางแห่งโดยแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่งโรงเรียนขนาดใหญ่รวมไปถึงโรงเรียนสายอาชีพทั้งหมด เจ็ดสิบหก แห่งนะครับแต่แต่ว่าเปิดเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับรวมไปถึงชั้นปวชสามนะครับและปวสสองครับ สำหรับโรงเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินของทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะต้องทำการขออนุญาตก่อนอีกครั้งก่อนที่จะกลับไปทำการเรียนออนไซต์ได้ตามปกติครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ